สวัสดีครับพี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือโอเคฟันคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องหนังไทยนะครับ เรื่อง My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน แต่ว่าขออนุญาตใช้หลังฉากของ Black Adam กันแล้วกัน ก็เป็นการโฆษณาให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าพี่โอชอบมาก และหนังในสัปดาห์นี้มีเข้าโดยทั่วไปทั่วประเทศแค่ สอง เรื่องเท่านั้นก็คือหนังไทยเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันในคลิปต่อไปนี้ชื่อ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Black Adam ไว้อาขาวนี่แหละ ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเรื่องนี้พี่มะเดี่ยวเกี่ยวข้องด้วย ก็คิดว่าเป็นหนังประมาณว่า Waterboy หรือเอ่อ My Hero ที่ผู้กำกับเป็นคนอื่นที่ตั้งใจจะทำหนังแนว แอล จี บี ที ปรากฏว่าชื่อพี่มะเดี่ยว เป็นผู้เขียนบท เขียนบทหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่าจัดหานักแสดง โปรดิวเซอร์ และมีอีกหลายๆตำแหน่งพี่โอดูไม่ทันนะครับ ก็พอเห็นพี่มะเดี่ยวพี่โอตั้งแต่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วพี่โอก็อ้าว ทีนี้ไอ้ความที่เราฝ่อมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็รู้สึกฟูขึ้นมาทันทีว่ามันต้องมีอะไรดีๆบ้าง ขนาดเรื่องผ้าผีบอกที่ใครๆเขาไม่ชอบกัน ให้คะแนนต่ำกันพี่โอยังให้ได้เจ็ดเต็มสิบพี่โอยังชอบบางอย่างในเรื่องนั้น แต่ที่ไม่ชอบก็คือหนังทำขายแฟนคลับมากไปหน่อย คือเป็นหนังเฉพาะกลุ่มเฉพาะกิจทำขายแฟนคลับน้องหยินวอแล้วก็น้องเอ่อในกลุ่ม บี เอ็น เค หรือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับ เรื่องที่พี่โอเคยชอบจากพี่มะเดี่ยว ก็มี คนผีปีศาจ สิบสาม เกมสยอง สอง สี่เรื่องเลย สองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที เอาละคัดออกไปก่อน ที่เกี่ยวก็มีรักแห่งสยาม ซึ่งเป็นหนังอมตะซูเปอร์คลาสสิก ที่สุดเป็นแม่แบบของหนัง แอล จี บี ที เมืองไทยนำแสดงโดยมาริโอ เมาเลอร์แจ้งเกิดผลงานของเขานี่แหละ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ยังไม่มีหนัง แอล จี บี ที เรื่องไหนลบ หนังโรแมนติก ถ้าไปพูดถึงหนังโรแมนติกโดยที่ไม่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที หนังเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในท็อป สิบ ของหลายๆคนนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล จี บี ที เนี่ยเรื่องนี้คืออันดับหนึ่งในใจ ของหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้ไม่มีเรื่องไหนลบสถิติได้ ส่วนอีกเรื่องนึงคือดิวไปด้วยกันนะ เรื่องนี้อาจจะ ยากเกินไป มันต้องมีคนที่มีความชอบความเชื่อ ที่ตรงกันหรือใกล้เคียงกันกับพี่มะเดี่ยวถึงจะเข้าใจและยอมรับเรื่องนี้ พี่โอก็มีความเชื่อ มันเรื่องนี้อิงความเชื่อทางศาสนา ทาง ทางจิตวิญญาณด้วยนะครับ ก็คือพี่โอค่อนข้างไปในทางเชื่อ พี่โอก็เลยชอบเรื่องดิวไปด้วยกันนะ สองเรื่องนี้พี่โอให้สิบเต็ม ทั้งรักแห่งสยามและทั้งดิวไปด้วยกันนะ แต่หลังจากนั้นมามีโฮมที่รู้สึกว่าเป็นหนังสั้นนะครับ เรื่องนั้นเป็นดราม่าเศร้ามาก แต่ว่าเป็นแค่หนึ่งในหนังหลายๆเรื่อง ก็ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้อินเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันมันไม่ใช่หนังยาวไง มันข้อมูลที่เราได้มันไม่ไม่เยอะพอนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรที่เกลียน fiction หรืออะไรก็ นั่นไม่ได้เกี่ยว แอล จี บี ที มั้งเรื่องอื่นๆพี่โอไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอินไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ จนถึงเรื่องนี้แหละพี่โอว่าเรื่องนี้ My Tempo ดี ในระดับสูงของพี่มะเดี่ยว ที่เกี่ยวข้องกับ แอล จี บี ที เป็นรองเพียงแค่รักแห่งสยามและดิวไปด้วยกันนะ ขนาดนั้นเลยครับ แล้วที่สำคัญก็คือหนังเรื่องนี้ไม่ตรงกับตัวอย่างไม่ตรงปก ในตัวอย่างอ่ะมันเหมือนเป็นหนังอีกเรื่องนึง ส่วนในหนังเนี่ยมันเหมือนเป็นหนังสองเรื่องก็คือเป็นหนังในตัวอย่างเรื่องนึงที่อยู่ท้ายเรื่อง กับเป็นหนังดีๆเรื่องนึงอยู่ต้นเรื่อง แปลกมากทุกวันนี้คนพยายามที่จะหนังทั่วไปพยายามจะตัดตัวอย่างที่ จะไม่สปอยท้ายเรื่อง แต่จะเป็นตัวอย่างจากภาพต้นเรื่องอย่างเรื่องนี้ ตัวอย่างส่วนใหญ่มาจากต้นเรื่องทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อที่คนจะได้ไปลุ้น สิ่งที่หนังตัวอย่างไม่สปอยในเรื่องเองคือบางทีหนังบางเรื่องตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไป ครึ่งชั่วโมงแรกไปก็เนี่ยอยู่ในตัวอย่างหมดแล้วส่วนอีกชั่วโมงครึ่งที่เหลือเป็นสิ่งที่คนดูจะต้องไปค้นพบค้นหาตื่นเต้นดื่มด่ำอรรถรสในโรงเอง แต่เรื่องนี้แปลกตัดตัวอย่างมาเป็นส่วนท้ายเรื่องหมดเลย ตอนต้นเรื่องไอ้ที่ดีๆต้นเรื่องไม่เอามาออกเลยคือถ้าเป็นพี่โอนะพี่โอดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยพี่โอจะขอเสนอให้ตัดตัวอย่างเฉพาะตอนต้นเรื่องเพราะตอนต้นเรื่องเป็นสิ่งที่ดีมากสิ่งที่ดีของหนังแสดงความสามารถของตัวละครทุกตัวที่เก่งดนตรีมากขนาดไหนแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศเลยนะครับก็คือถ้าเรื่องเอาเรื่องนี้บอกว่าไม่เป็น แอล จี บี ที ก็ได้ตัดเรื่องทางเพศตัดตัดสิ่ง สิ่งที่คิดดีๆคิดลึกต่อกันออก ก็ได้เพราะว่ามิตรภาพระหว่างผู้ชายกับผู้ชายที่เป็นเรื่องปกติมีเยอะแยะนักดนตรีที่จะต้องเป็นดูโอกันเขาจะมีความผูกพันมากกว่าคู่สามีภรรยาของเขาเองเสียอีกในบางคนบางคู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็นแฟนกันอันนี้เราเจอเรื่องจริงในประวัติศาสตร์มาตั้ง หลายสิบปีมาแล้ว ในเรื่องนี้จะยก แอล จี บี ที ออกไปเลยให้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเพื่อนคนนี้รักเพื่อนคนนี้เป็นดูโอกับคู่นี้แล้วพอแตกคอกันไปไปสามารถไปเป็นดูโอกับอีกคนหนึ่งได้อะไรประมาณนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับส่วนจะรักกันถึงขั้นกอดกันหอมแก้มกันจูบกันพี่โอว่าสมัยนี้มันก็เป็นยุคปกติแล้วคือเราจะเห็นว่าอย่างตัวอย่างนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างพี่เบิ้ลปทุมราชพี่ก้องห้วยไร่เขายังจูบกันหอมแก้มกันกอดกันได้โดยที่เขาเป็นพี่น้องกันไม่ต้อง มีความสัมพันธ์ทางเพศกันต่างคนต่างก็มีแฟนผู้หญิงมีแฟนของตัวเอง แบบนั้นก็ได้ หนังเรื่องนี้ก็คือพี่โอว่ามันก็จะมีความเชยนิดหน่อยทั้งทั้งที่ตัวหนังกล่าวถึงในยุคปี สองพันยี่สิบ ที่เชียงใหม่กับที่ภาคเหนือเชียงใหม่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของครึ่งหลังที่ไม่ใช่ครึ่งหลังเราอาจจะแค่ครึ่งชั่วโมง ที่กรุงเทพในตอนที่ประกวดคู่จิ้นนะครับ ก็เสียดาย เสียดายที่เสียดายตอนต้นเรื่องดีๆ ที่ทำให้คนหลายคนไม่ได้ดู เพราะว่าในตัวอย่างไม่ได้ตัดออกมา น้องๆแต่ละคนเก่งมาก พี่โอดูในตัวอย่างพี่โอยังไม่ค่อยชอบแต่ละคนเลยนะ รู้สึกรู้สึกการแสดงในครึ่งหลังนี้มันออกมาเฟกซึ่งมันก็เฟกสมกับเนื้อเรื่องจริงๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาตั้งใจให้ทั้งหมดนี้แสดงเฟกบนเวที เพราะว่ามันไม่ใช่ชีวิตจริงอย่างในเนื้อเรื่องของเขานะครับพูดยาวแล้วยาวเพราะเสียดายจริงๆว่าหลายๆคนอดดูเรื่องนี้ พี่โอให้เรื่องนี้ไปเลยได้ความสัมพันธ์ของตัวละคร ความพัฒนาตัวละคร เนื้อหาและรายละเอียดต่างๆทำให้เรารู้จักกับตัวละคร ไม่ใช่จะรู้จักแค่ตัวละครสี่ตัวตามโปสเตอร์ เราจะรู้จักว่ามีครูมี brother มีพี่น้องของตัวละคร ตัวประกอบใกล้เคียงน้องเซกิกับพี่โอชอบมากเลยน้องเซกิกับน้องแทคุณเนี่ยที่แสดงเป็นสองชื่อนี้สองคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดมากถึงแม้ว่าจะเล่นน้อย แต่ดึงดูดเยอะครับ พระเอกสิ เล่นเยอะ จะบอกว่าดึงดูดน้อยก็ไม่ใช่เขาเล่นดีแล้วนะครับแต่ว่าดูคนแบบนี้เป็นคนที่มีจริงเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์อยากจะช่วยเหลือคนอื่นจริงๆแต่ช่วยตลอดเวลาทำอะไรไม่ได้เรื่องเหมือนอย่างตัวพี่โอเนี่ยคือพี่โอต่างไปตรงที่น้องคนนี้เขาเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดแต่เป็นคนช่วยพี่โอไม่เก่งไม่ฉลาดแล้วช่วย <laughs> มาตรงกันตรงช่วยนี่แหละแล้วก็น้องที่ใส่ใจในเรื่องดนตรีน้องโฮปใส่ใจในเรื่องดนตรีไม่ได้คิดถึงสิ่งแวดล้อมอื่นๆอันนี้ก็เป็นจริงพี่โอคือถึงพี่โอจะเป็นคนเล่นดนตรีไม่เป็นแต่พี่โอคลุกคลีอยู่กับนักดนตรีจำนวนมากเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พี่โอเคยทำหนังสือเพลงแล้วก็เป็นนักเขียนในหนังสือเพลงหนังสือนิตยสารทางดนตรีหลายฉบับจัดรายการวิทยุเป็นพิธีกรรายการเพลงเป็นผู้ประกาศเป็นในงานอีเวนต์ซึ่งซึ่งมีวงดนตรีมีนักร้องนักแสดงที่ที่ต้องมาขึ้นเวทีต้องมาร่วมงานกันต้องคุยกันจำนวนมากพี่โอก็เลยรู้จักรักและเข้าใจนักดนตรีหรือคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีจำนวนมากเพื่อนๆพี่โอมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพี่โอก็จะเข้าใจและอินกับหนังเรื่องนี้มากก็คลิปนี้คุยยาวแล้วพี่โอก็อยากจะให้ทุกคนไปดู My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนหนังนี้มีดีกว่าที่คิดมีดีกว่าที่เห็นเยอะมาก พี่โอหอหักคะแนนส่วนที่ไม่ดีไม่ดีทั้งหลายรวมทั้งส่วนครึ่งเรื่องหลังและครึ่งและตัวอย่างเนี่ยที่พี่โอไม่ชอบเลย เรื่องที่ เรื่องที่ไม่ชอบเลยเนี่ยคนอื่นอาจจะชอบกันหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเป็นจุดเรียกคนดูก็ได้ ส่วนนั้นคือพี่โอไม่ชอบนะครับ ก็พี่โอชอบส่วนที่เราไม่เห็นในตัวอย่าง จำนวนมาก ก็สรุปเท่านี้ก็แล้วกันครับ ไม่สั้นและคลิปนี้ยาวมากแล้ว งั้นพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือมีคำพูดไม่ดีบูลลี่เกลียดชังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ